Hi baby อันนี้นะคะคือน้ำเนี่ยท่วมหลังบ้านของเรานะคะ เราก็เลยนี่ค่ะ เราจะมี สระธรรมชาติบ่อบัวของเรา เพื่อนๆที่บ้านเรานะคะ น้ำท่วมมาเดือนกว่านะคะ เพื่อนๆดูต้นกระท่อมของเรานะคะเนี่ยค่ะ น้องก็สู้ชีวิตมากเลยนะคะ วัดจากต้นมะนาวต้นนี้นะคะน้าบอกว่าตอนน้ำท่วมแรกๆนะคะ มิดต้นมะนาวต้นนี้เลยค่ะ นี่ยังรอดมาได้เดือนกว่านะคะ เราหันไปดูต้นกระท่อมของเรา นี่ต้นน้อยนะคะ นี่ค่ะ ยังรอดปลอดภัยนะคะ หันมาดูต้นใหญ่ของเราบ้าง นี่ค่ะ ต้นใหญ่ของเรานะคะ ก็มีใบเหลืองบ้างนะคะ อันนี้คือคลอง 9 ธัญบุรีนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่ที่แม่น้องเคยถ่ายลงคลิปนะคะ ครั้งประมาณหลายเดือนแล้วนะคะ ที่ผ่านมานี่ค่ะ แต่ถามว่าน้ำท่วมต้นนี้ตายไหมต้นนี้ไม่ตายค่ะ ก็ต้นอื่นตายนะคะ ดอกแคตายค่ะ แต่กระท่อมไม่ตายค่ะ
ไม่ตายค่ะ ไม่ตายค่ะ
แสดงว่าน้องสู้ชีวิตมากเลย มะนาวดอกแคมะม่วงตายค่ะ กระท่อมไม่ตายค่ะ น้องสู้ชีวิตสุดๆ นี่ค่ะ ต้นใหญ่ที่เราเคยถ่ายนี่ค่ะ แม่น้องลงไปถ่ายไม่ได้นะคะ วันนี้ เพราะว่ามันน้ำสูงเหมือนกันค่ะพอดีวันนี้เรากลับมาบ้านนะคะ เนื่องด้วยครบรอบทำบุญ100 วันคุณพ่อของแม่น้องนะคะ เราก็เลยกลับมาบ้าน นี่